เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยนะครับนายกรัฐมนตรีวันนี้จะกลับ จากเบลเยียมนะวันนี้วันที่ 15 ธันวาคมเนี่ยนะครับแต่นี้ไปดูเมื่อวานนี้นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับได้ มีการหารือกับนายเปตฟิยาล่านะครับนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐเช็กในช่วงการประชุมอาเซียน EU สมัยพิเศษเพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างกัน โดยครั้งนี้นะครับสาธารณรัฐเช็กเนี่ยเป็นฝ่ายทาบทามในการหารือนะครับซึ่ง ทางนายกรัฐมนตรีนะครับก็ กล่าว ชื่นชมนะครับแล้วก็ยินดีที่ไทยเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของชาวเช็กโดยสนับสนุนให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาไทยมากขึ้นและยินดีจะอำนวยความสะดวกดูแลนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศซึ่งผู้นำทั้งสองฝ่ายก็หวังว่าจะสามารถจัดการประชุมคณะอนุกรรมการด้านการท่องเที่ยวได้ในปีหน้านะครับ โอกาสนี้นะครับทั้งสองฝ่ายก็ยินดีที่มูลค่าการค้าระหว่างไทยกับเช็กเนี่ยนะครับในปี 64 มีมูลค่าสูงถึงกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐโดยเพิ่มขึ้นร้อยละ 26 เมื่อเทียบกับปี 2563 และไทยเองก็หวังที่จะเพิ่มพูนการค้าและการลงทุนพร้อมเชิญชวนนักลงทุนชาวเช็กเข้ามาลงทุนใน EEC ในอุตสาหกรรมที่มีศักยภาพสูงโดยเฉพาะการลงทุนในด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับนอกจากนี้ทั้งสองฝ่ายต่างก็ยินดีที่มีความร่วมมือทางทหารมีพลวัตโดยมีกระทรวงกลาโหมของทั้งสองฝ่ายมีการประสานงานและร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดนะครับ
ค่ะ